สะท้อนให้ดูนะคะว่าพอภัยพิบัติมันเกิดขึ้นในบริบทที่ สหรัฐกำลังเกิดความ อยากจะแยกตัวออกจากชาวโลกเนี่ยนะมันก็เลยทำให้ไอ้ความช่วยเหลือที่มันเคยส่งไปเป็นกอบเป็นกำจากสหรัฐเนี่ยมันลดไปโดยเฉพาะความช่วยเหลือฉุกเฉินนะก็คือการช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง ในส่วนของมินอ่องหล่ายนะคะแน่นอนตอนนี้ ถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยก็คงจะให้ความช่วยเหลือดูแลประชาชนอย่างเต็มที่แต่ว่าภายใต้การปกครองของมินอองหลายไม่มีคำว่าเมตตาปราณีนะคะเพราะว่าในขณะที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนแล้วก็ทุกข์สาหัสจากเหตุแผ่นดินไหวมินอองหลายทำทำอย่างไรนะ นอกเหนือจากจะไล่ตามจับคนนะที่ปรากฏตัวเพื่อไปช่วยประชาชนแล้วถ้าเกิดคนนั้นเป็นฝ่ายต่อต้านรัฐบาลยังมีการสั่งเอาเครื่องบินรบนะขึ้นบินเพื่อที่จะโจมตีฐานที่มั่นของบรรดากลุ่มต่อต้านรัฐบาลโดยเฉพาะ พี ดี เอฟ นะหรือว่ากองกำลังพิทักษ์ประชาชนซึ่งเป็นปีกทางการทหารของฝ่ายต่อต้านฝ่ายที่เป็นรัฐบาลนะก็คือ เอ็น ยู จี เนี่ยก็เป็นพลเรือนแต่ว่าประชาชนที่จับอาวุธขึ้นสู้เนี่ยตอนนี้โดนถล่มหนักมากเลยนะฮะ นิวยอร์กไทม์รายงานอ้างอิงประชาชนในพื้นที่นะบอกว่าไม่กี่ชั่วโมงหลังแผ่นดินไหวเมื่อวันศุกร์เนี่ยกองทัพเมียนมาได้ใช้เครื่องบินพารามิเตอร์ทิ้งระเบิดใส่หมู่บ้านหลายแห่งรวมถึงชวงอูนะคะซึ่งอยู่ในภูมิภาคสกายสกายนี่ก็เป็นศูนย์กลางแผ่นดินไหวนะตอนนั้นตรงนี้คือแนวรอยเลื่อนสกายซึ่งเรากำลังหรือสแกงที่เรากำลังพูดถึงนะคะโดยชาวบ้านบอกว่าคนหวาดกลัวมากกับแผ่นดินไหวอยู่แล้วแล้วก็ปั่นป่วนหนักจากการโจมตีนะคะเพราะว่าไม่รู้จะหาที่กำบังหลบระเบิดได้ที่ไหน ขณะที่กองทัพปลดปล่อยประชาชนดานูนะคะซึ่งเป็นกองกำลังชาติพันธุ์ที่เคลื่อนไหวในรัฐฉานก็บอกว่าถูกโจมตีทางอากาศจากกองกำลังของมินอองไลน์ไม่นานหลังแผ่นดินไหวโดยเครื่องบินทหารห้าลำโจมตีฐานของกองกำลังนี้ในเมืองนองโซส่งผลให้สมาชิกของกลุ่มเจ็ดคนเสียชีวิตมีรายงานด้วยนะคะว่ากองทัพเมียนมาได้มีการโจมตีทางอากาศและโดรนในรัฐกะเหรี่ยงใกล้กับสำนักงานใหญ่ของกลุ่มสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือว่า เค เอ็น ยู ซึ่งเป็นหนึ่งในกองกำลังชาติพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดของเมียนมานะฮะ ขณะที่วันนี้รอยเตอร์รายงานว่ากลุ่ม เค เอ็น ยู ระบุว่ารัฐบาลทหารเมียนมายังคงไม่ยุติการโจมตีทางการทหารนะคะและการโจมตีทางอากาศพุ่งเป้าไปที่พื้นที่พลเรือนด้วยแม้ประชาชนกำลังจะเดือดร้อนอย่างหนักจากแผ่นดินไหวก็ตาม เมื่อวานนี้รัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์วิเวียนบากาคริชนันนะฮะได้ออกมาโพสต์ข้อความทาง Facebook เรียกร้องให้มินอ่องหล่ายหยุดการโจมตีประชาชนในเมียนมาทันที แล้วก็เรียกร้องให้มีการหยุดยิงระหว่างกองกำลังต่อต้านรัฐบาลกับกองกำลังของมินอ่องหล่ายด้วยนะคะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทีมของต่างประเทศในการเข้าไปช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับประชาชนที่กำลังเดือดร้อนจากแผ่นดินไหวนะคะ อีกฝ่ายที่ออกมาก็คือ เอ็น ยู จี หรือว่ารัฐบาลเอกภาพแห่งชาตินะรัฐบาลเงาที่เป็นที่รวมตัวของบรรดาสสพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือว่า เอ็น แอล ดี ที่ถูกยึดอำนาจไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง ออกแถลงการระบุนะคะบอกว่า กองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า พี ดี เอฟ ซึ่งเป็นปีกทหารของ เอ็น ยู จี จะหยุดปฏิบัติการโจมตีกองทัพเมียนมาชั่วคราวเป็นเวลาสองสัปดาห์ยกเว้นเพื่อป้องกันตัวนะคะโดยมีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้เพื่อที่จะเปิดทางให้ความช่วยเหลือเข้าไปถึงคนที่ประสบภัยทางธรรมชาติได้ อีกหนึ่งปัญหานะคะซึ่งทำให้เรามีความยากลำบากมากในการรายงานข่าวก็คือการห้ามนักข่าวต่างชาติเข้าทำข่าวในพื้นที่แผ่นดินไหวนะคะ โดยเมียนมานาวซึ่งเป็นสื่ออิสระในเมียนมารายงานว่าโฆษกรัฐบาลทหารเมียนมาซอมินตุนรายงานแถลงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเป็นการออกแถลงการทางวิทยุระบุนะคะบอกว่าไม่ให้ นักข่าวต่างชาติเข้ามาพักหรือเดินทางรอบๆพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวและขอให้เข้าใจสถานการณ์ด้วยนะว่าทำไมรัฐบาลเมียนมาจึงต้องออกกฎนี้ออกมา ทำให้เกิดการตั้งคำถามนะคะบอกว่าข้อมูลความเสียหายต่างๆรวมถึงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภัยพิบัติที่รัฐบาลทหารเผยแพร่ออกมาจะมีความถูกต้อง มากน้อยแค่ไหนนะคะจะมีการปกปิดอะไรหรือเปล่านะความโปร่งใสคือเรื่องสำคัญที่สุดในขณะนี้แต่ว่าดูเหมือนว่าจะไม่สามารถคาดหวังได้จากรัฐบาลของมินอ่องหลายนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่เรารายงานไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนถึง สองพัน คนอาจจะเป็นตัวเลขคนเจ็บคนตายที่ต่ำกว่าความเป็นจริงมากนะ จากเมียนมาเราไปดูสถานการณ์ในไทยนะฮะในไทยนี่ก็แน่นอน ว่า ขออภัยค่ะขอดื่มน้ำนิดหนึ่งนะฮะ โดยเปรียบเทียบนะ เราก็อยู่ในสถานการณ์ที่ดีกว่านะ แต่ว่าประชาชน ก็ยังคงมีความ ตื่นตระหนกอยู่นะเพราะว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่เราเจอกับแผ่นดินไหวหรือว่าแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวที่ใหญ่โตแล้วก็กว้างขวางมากขนาดนี้นะคะ เมื่อช่วงสายๆปรากฏว่ามีรายงานว่าประชาชนหลายอาคารสูงในกรุงเทพตกใจนะต้องออกมาจากตึกหลังจากมีรายงานว่ามีแรงสั่นสะเทือน จนเกรงว่าจะมี after shock รุนแรงหรือเปล่านะแต่ว่าหลังจากนั้นนะกรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศว่า Aftershock มีจริงนะคะเกิดขึ้นในเมียนมาแต่มีขนาดเล็กและไม่กระทบกับไทยนะคะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอาคารหลายแห่งที่มีการอพยพออกมาก็คือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคาร เอ แต่จุดนี้นะคะเป็นจุดที่มีการรายงานว่าเนื่องจากหน่วยรักษาความปลอดภัยของอาคารเนี่ยเข้าใจผิดนะเพราะว่าไปเห็นรอยของตึกแล้วเข้าใจว่าเป็นรอยใหม่ก็เลยมีความกังวลกดปุ่มแจ้งเตือนภัยคนเลยหนีออกมานะคะแล้วก็มีการกลับเข้าไปทำงานหลังจากระบุว่าเป็นความเข้าใจผิดแต่ว่าที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกกระทรวงแรงงานย่านดินแดงรวมถึงอาคารสำนักงานหลายแห่งนะมีการรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนแล้วก็มีคนออกมานะฮะ ก็เลยเอ่อเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆก่อนจะมีการแถลงจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ทางกทมนะคะคนก็เลยวางใจสามารถกลับเข้าไปในอาคารได้อีกครั้งนะฮะ โดย Aftershock ที่เกิดขึ้นในเมียนมาเนี่ยกรมอุตุบอกว่าประมาณ สามจุดเจ็ด ตามมาตราริกเตอร์ซึ่งถือว่าเป็น Aftershock ขนาดเล็กไม่กระทบไทยแม้อาคารบางแห่งจะรับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนก็ตามนะคะ คุณซาบีนาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะระบุนะคะว่าทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้มีการตรวจเช็คและประเมินว่าโครงสร้างอาคารที่ศูนย์ราชการมีความปลอดภัยนะฮะ ขณะที่วันนี้นายกรัฐมนตรีแพทองธารก็ ออกมาโพสต์ข้อความเช่นเดียวกันนะคะขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกโดยย้ำให้ตามรายงานของกรมอุตุเป็นหลักนะคะโดยระบุว่า Aftershock ในเมียนมาตามรายงานของกรมอุตุไม่มีผลกระทบต่อไทยส่วนรอยร้าวบนตึกที่สร้างความกังวลให้กับคนจนต้องอพยพออกมาได้รับรายงานว่าเป็นรอยแตกที่มีมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะในส่วนของอาคารอื่นๆนะคะก็ให้เจ้าของอาคารปฏิบัติตามคำสั่งของกทมในการตรวจสอบอย่างเร่งด่วนว่ารอยนั้นเป็นรอยเก่าหรือว่าเป็นรอยใหม่นะคะซึ่งวันนี้กทมก็มีรายงานด้วยนะคะว่าได้รายงานถึงความคืบหน้าในการเข้าไปตรวจสอบตึกอาคารต่างๆนะคะเดี๋ยวใครที่ต้องการติดตามเข้าไปในเว็บไซต์หรือว่า Facebook ของกทมนะคะก็มีรายงานเป็นระยะระยะเรื่องของตึกไหนอาคารไหนนะคะที่ มีการผ่านการตรวจสอบแล้วแล้วก็ ใครที่ต้องการคำปรึกษาก็สามารถเข้าไปในฟองดูได้นะคะซึ่ง เท่าที่เข้าไปดูเนี่ยก็มีการตอบสนองที่ดีมากนะคะสำหรับ การที่ทำให้เราคลายใจหรือว่าสบายใจขึ้นนะคะ โดย นายกแพทองธารบอกว่าการ ตัดสินใจนะอพยพคนออกจากอาคารแต่ละแห่งเนี่ยขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละองค์กรนะฮะขอให้การตัดสินใจดังกล่าวเนี่ย based on การสื่อสารที่ชัดเจนแล้วก็ได้รับการตรวจสอบข้อมูลจากทางราชการแล้วนะฮะ แล้วก็เมื่อช่วงบ่ายก็ลงไปดูจุดที่เกิดเหตุสำหรับนายกรัฐมนตรีนะฮะ